สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้พามาเบิ่งสวนยางของลุงเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกไว้พร้อมกันกับของผมตั้งแต่ปี 53 พู้นละ แต่ว่าของเพิ่นนี่สิลงหน่อยกว่าผมจักหน่อยเนาะ ตอนปี 53 นะ ตอนนั้นซื้อเบี้ยยางมา เบี้ยละ 18 บาทนะครับ ปีนั้นมันยังบ่ทัน ราคาบ่ทันสูงปานใดเนาะ กะเพิ่นเอามานี่ประมาณ 300 ต้นนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกเนาะ มา 300 ต้น 1251 นะครับ 1251 ผมก็เอาสั้น 1251 มาคือกัน เพิ่นก็เอา 1251 แต่ว่าเพิ่นตอนนั้นยังตัดสินใจบ่เด็ดขาดนะครับ เพิ่นยังเอามาลองเบิ่งแค่ 300 ต้นนะครับ 300 ต้น แล้วก็ได้กรีดพร้อมกันนั่นแหละครับ ช่วงนั้นผมยังอยู่กรุงเทพฯอยู่เนาะ ก็ปลูกไว้แล้วก็ขึ้นมาจอบเบิ่งแหน่นะครับ แต่ว่าเพิ่นนี่ก็ ลุงเพิ่นนี่ก็อยู่บ้านนะครับ เพิ่นก็ดูแลมา ดูแลมาแล้วก็ได้กรีดพร้อมกันนะครับ บัดนี้เพิ่นก็ได้กรีดแล้ว ได้เงินแล้วนะครับ ได้เงินแล้วนะครับ ได้เงินขายยางแล้วแต่ละงวดแต่ละงวดนี่ ของเพิ่นนี่สิประมาณ 4 ไร่นะครับ 1251 นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งภาพทั่วๆไปเด้อครับ ที่เหตุผลที่พามาเบิ่งสวนยางของลุงเพิ่นนี่นะครับ เพราะว่าอยากให้เห็นว่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ หนึ่งตัวอย่างคือกัน ที่แบบว่าเพิ่นมีรายได้จากสวนยางนะครับ ชีวิตหลังเกษียณเนาะ เพิ่นก็อายุหลายแล้วนะครับ ประมาณเกือบ 70 แล้วนะครับ 60 กว่า ประมาณสิ 70 นี่แหละครับ เพิ่นก็ยังสามารถสิกรีดยางนะครับ กรีดยาง แล้วก็มีรายได้จากการกรีดยางนี่ บ่ต้องแบบว่าขอเงินลูกเต้านะครับ เพิ่นมีรายได้ของเพิ่นเองประมาณนี้นะครับ ซึ่งรายได้ที่เว้าสู่ฟังนะครับ มันก็บ่น้อยปานใดเด้ครับเนี่ย สำหรับเพิ่น เพิ่นก็พออยู่พอกินนะครับ แต่ว่าในความแบบพอใจก็ยังบ่ทันแบบว่าพอใจปานใดนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าเพิ่นก็เลยเสียดายนะครับ เสียดายโอกาส เพราะว่าเวลามันย้อนคืนบ่ได้นะครับ เพิ่นก็เคยมาเว้าสู่ฟังอยู่นะครับว่า โอ้ย เสียดายเด้ ตอนนั้นน่าสิลงหลายๆนะครับ จัก 10 ไร่จั่งซี้นะครับ อันนี้เสียดายที่แบบว่าโอกาสเวลามันย้อนคืนมาบ่ได้ คันแม่นปลูกตอนนั้นนะครับ ตั้งแต่ปี 53 นะ ประมาณจัก 10 ไร่นี่ ก็คือสิมีแบบว่าบ่ต้องมากรีดเองก็ได้นะครับ แบบว่าจ้างคนกรีดแล้วก็แบ่งครึ่งกันอย่างเงี้ย เพิ่นก็บ่ต้องมาเมื่อยนะครับ เพิ่นก็เลยเสียดายนะครับ เพิ่นก็เลยเสียดาย เสียดายเวลาที่มันผ่านมานะครับ เพิ่นก็เลยบาดนี้ ก็เลยลงมือนะครับ ลงมือปลูกเองเลยนะครับ ปีประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณปี 63 นี่แหละครับ ปี 63 เดี๋ยวสิพาไปให้เบิ่งอีกแล้วกันนะครับ ว่าสวนที่เพิ่นปลูกใหม่น่ะ เพิ่นปลูกเบิดเลย เนื้อที่นี่สิประมาณเกือบ รวมๆแล้วนี่ประมาณเกือบ 20 ไร่ ก็ใกล้ได้อยู่ดอกครับ เพราะว่าเพิ่นเหลือใจนะครับ เหลือใจว่าบ่ได้ปลูกหลายตั้งแต่แรกนะครับ คันปลูกหลายตั้งแต่แรกก็คือแบบว่าเพิ่นก็คือสิมีรายได้ที่มากกว่านี้นะครับ ที่ให้เว้าสู่ฟังก็คือว่าประมาณ 300 ต้นนี่นะครับ 300 ต้น เนื้อที่ประมาณ 4 ไร่นี่ ตอนนี้เพิ่นมีรายได้อยู่ประมาณ ขายครั้งละประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เพราะว่า 10 มื้อขายเทื่อหนึ่งเนาะ 10 มื้อเพิ่นก็ขายเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็รวมๆแล้วก็เดือนหนึ่งก็สิประมาณตกเดือนละหมื่นนะครับ เฉลี่ยช่วงออกหน่อยออกหลายเนาะ 8,000 ถึง 10,000 นี่ มาเฉลี่ยต่อกันช่วงยางออกหน่อยออกหลายแน่นี่ เพิ่นก็ได้เดือนละประมาณเดือนละหมื่นนะครับ ประมาณนี่แหละครับ เนื้อที่ประมาณ 4 ไร่นี่ครับ 4 ไร่ประมาณ 300 ต้นนี่ แต่ว่ามันก็มีบางต้นที่แบบว่าตายหนึ่งนำ เพิ่นก็บ่ได้กรีดก็มีนะครับ แต่ก็ช่วงนั้นเพิ่นก็อาจสิบ่ได้ดูแลดีปานใด ก็สิมีต้นน้อยต้นใหญ่ มันก็เลยบ่ค่อยออกเสมอปานใดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นรายได้ของเพิ่นนะครับ เป็นรายได้หลังเกษียณของเพิ่น ให้เพิ่นมีรายได้แบบว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ บ่ต้องแบบว่ารบกวนลูกเลยนะครับ เพิ่นก็พอมีรายได้ของเพิ่นเอง เว้าง่ายผู้เฒ่าเพิ่นก็พอเฮ็ดได้นะครับ พอเฮ็ดได้อยู่ส่ำประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เลยเหลือใจ เพิ่นก็เลยลงมือปลูกเองเลยนะครับ ปีประมาณที่เว้าสู่ฟังแต่แรกนะครับ ว่าประมาณปี 62 63 นี่แหละ เพิ่นปลูกเองเลยนะครับ บัดนี้ปลูกเบิดเลย เนื้อที่ประมาณเกือบ 20 ไร่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ เพิ่นก็เลยว่า คันอยู่ดีมีสุข ก็สิให้เขาเจ้านะครับ กรีดและแบ่งกันจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็บ่ต้องเมื่อยเนาะ นี่สิพามาเบิ่งนะครับ เพิ่นเหลือใจ <laughs> เหลือใจหลายว่าบ่ได้ปลูกตั้งแต่แรกนะครับ คันปลูกตั้งแต่แรกบัดนี้ก็ ห่วย สิมีรายได้อยู่ดอกประมาณเดือนละ 20,000 นะครับ เดือนละ 20,000 แบบว่าบ่ต้องกรีดเองเลยนะครับ แบบว่าแบ่งครึ่งกับคนรับจ้างกรีดนะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเนื้อที่เพิ่นนี่ประมาณเกือบ 20 ไร่อยู่ดอกครับนี่ เพิ่นปลูกเองเลยประมาณ 3 ปีย้อนหลังอยู่ดอกครับ ต้นยางนี่เป็นยางพันธุ์ 251 เนาะ เพิ่นเหลือใจ เพิ่นก็เลยปลูกเบิดเลยนี่ครับนี่ เนื้อที่กว้างๆที่ผมถ่ายไปนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่เพิ่นตัดสินใจผิดตั้งแต่แรกที่ว่าลงหน่อยนะครับ ลงหน่อยบ่ได้ลงหลายตั้งแต่ปี 53 ที่ปลูกกันพร้อมกันกับผมนะ คันเพิ่น ลงหลายตอนนั้นประมาณจัก 10 ไร่นี่ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย ป่านนี้ก็คือสิสบายแล้วนะครับ ได้เงินเดือนเดือนละ 20,000 20,000 อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเดือนละหมื่นนี่แบบว่าบ่ต้องไปกรีดเองก็ได้อะนะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังกรีดเองก็พอได้อยู่ เพราะว่าเพิ่นก็พอเฮ็ดได้นะครับ แต่ว่าคันอายุเพิ่นหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับ เพิ่นก็เลยว่าสิ ตัวนี้คันมันใหญ่เพิ่นก็สิว่าให้เขาเจ้านะครับ มารับจ้างกรีดแล้วก็แบ่งครึ่งเอานะครับ นี่เพิ่นปลูกใหม่นะครับ เป็นพันธุ์ 251 ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ อันนี้ก็คือมาให้เบิ่งนะครับว่าถึงแม้ว่ายางบ่หลายนะครับ ยางประมาณ 4 ไร่ 300 ต้นนี่ก็ยังมีรายได้ให้เพิ่นนี่เดือนละหมื่น เดือนละหมื่นอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่นกรีดเองอะนะครับ แต่ว่าคันสมมุติหลายกว่านี้นะครับ ก็บวกไปเลยนะครับ อันนี้แค่ 4 ไร่นะครับ อันนี้แค่ 4 ไร่เพิ่นก็ยังพอมีรายได้ตกเดือนละหมื่น เดือนละหมื่นอยู่ เพราะว่าเดือนหนึ่งเพิ่นก็ขายสามเทื่อนะครับ สามเทื่อเพิ่นได้เทื่อละ 4,000 5,000 จั่งซี้นะครับ สรุปที่มาถ่ายแปลงนี้ให้เบิ่งนะครับ ก็คืออยากมาบอกว่าเวลาเฮาลงมือปลูกแล้วก็ปลูกให้มันได้หลายๆ ประมาณจัก 10 ไร่นะครับ ขั้นต่ำต่อครัวเรือนหนึ่งนี่ มันจั่งสิได้เงินเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ มันจั่งสิบ่เสียดายย้อนหลังคือกับแปลงของลุงเพิ่นนี่นะครับ ว่าเสียดายที่ได้ลงหน่อยแต่แรกนะครับ เพราะว่ากาลเวลาน่ะ มันดึงคืนบ่ได้ มันย้อนคืนบ่ได้นะครับ ฉะนั้นก็เลยอยากมาแนะนำสำหรับคนที่อยากปลูกยางใหม่นะครับ อยากลงยางกะขั้นต่ำ คันพอมีเนื้อที่มีทุนก็คือขั้นต่ำนี่ลงไปเลยนะครับ ประมาณจัก 10 ไร่นี่ คือยางของเพิ่นนี่แหละครับ นี่เหตุผลที่เพิ่นเสียดายนะครับ ว่าบ่ได้ลงปลูกยางตั้งแต่แรก เพิ่นก็เลยมาปลูกเบิดเลยนะครับ นี่ประมาณ 20 ไร่นะครับ ยางที่เพิ่นปลูกใหม่นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นก็เสียดายโอกาสที่มันพลาดไปแล้วตั้งแต่บ่ได้ปลูกพร้อมกันตั้งแต่แรกตอนปี 53 นะครับ เพิ่นก็เลยเสียดายนะครับ เพิ่นก็เลยปลูกเบิดเลยบาดนี้ประมาณ 20 ไร่นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่อยากมาแนะนำคนที่อยากปลูกยางใหม่เด้อครับ คันสิลงยางกะลงให้มันประมาณ 10 ไร่เลยนะครับ มันจั่งสิพอได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยแหน่ ก็สิพอเห็นเงินมีกำลังใจในการกรีดยางนะครับ ว่าง่ายคืออย่าให้มันพอกระเทินน่ะนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆในเด้อครับ สวัสดีครับ